ตลอดก็น้ำหอมสามเดือนหมดหมดขวดอะสามเดือนหมดขวดสามเดือนหมดขวดคิดว่าพี่ใช้เยอะแค่ไหน เอออยากเป็นไลน์แมนคนนั้นเลยมันมันห่างนะพี่นะผมอยู่ในบ้านนะแล้วผมเปิดแค่หน้าต่างเขาบอกว่าลูกค้าตัวหอมมากครับผมว่าเอ้ยเขาได้กลิ่นเหรอวะครั้งที่เขาก็ใส่แมสใส่หมวกด้วยอะ เออ ใช้น้ำหอมอะไรคะก็จะมี อ่า Dior ครับแล้วก็ Chanel ครับผม Chanel ก็จะมีสองตัวครับ ใครคิดอะไรไม่ออกซื้อน้ำหอมพี่นะได้นะครับคุ้มมากพี่ใช้คุ้มมาก เมื่อก่อนอ่ะมีคนเขามีก่อนเมื่อก่อนใช้แรกๆอ่ะคือจะไม่เคย ไม่เคยฉีดน้ำหอมหนาขนาดนี้หรอกแต่คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คือฉีดแค่ป๊อกป๊อกป๊อกแล้วก็จบแต่คือ เอ่อ เคยไปเจอพี่คนหนึ่งมาแล้วเขาก็ให้คำปรึกษาเขาบอกว่าน้ำหอมมันก็หอมทุกที่แหละแต่แค่ว่าบางครั้งบางทีอ่ะเราฉีดแค่สามจุดอ่ะมันจะหอมไปทั้งวันไปไม่ได้หรอกเพราะมันกับเดี๋ยวมันก็ระเหยหมดแต่ถ้าเราเป็นคนขี้ร้อนอ่ะตัวข้างในเราร้อนมันก็จะระเหยหมดผมเลยต้องฉีดหนักกว่าเดิมแล้วเขาเขาบอกว่าจะให้หอมหรือว่าจะเอาหรือเอ้ยจะไม่หอมหรือหรือว่าจะเอาหอมแต่มันเปลืองอ่ะ เราก็เลยว่าเอาหอมแล้วกันเปลืองช่างมันให้เราหอมไปก่อน กินยังไงครับพี่เนี้ยอย่าถามกินเลยค่ะพี่บอกกินไม่ถูกหรอกค่ะ พี่รู้แค่ว่ามันคือกลิ่นหอมอะค่ะ พี่ตัวขอบคุณน้องปลาขอบคุณครับขอบคุณครับ หอมไว้ก่อนเปิดช่างมันใช่ครับ วาเลนไทน์น้ำหอมต้องเข้าได้พักก่อน นะน้ำหอมพักก่อนช่วงนี้น้ำหอมพักก่อนเนาะเพราะว่า ห้าขวดแล้วที่บ้านพักก่อนพักก่อนพักก่อนเนาะพักก่อนเนาะตอนนี้ห้าขวดแล้วที่บ้านเนาะ เจอวันที่สี่นะคะได้ครับผม ไปเบิ่งบางไฟกอติยะโสธรห้องไฟไผ่ก็สิงามอ่อนซ้อน ห้องไฟใช้ไม่ทันแล้วใช่พักก่อน คุณใบนี่เขาต้องแบบเดี๋ยวมันเป็นกลิ่นยังไงนะต้องขอดมขอดมมันเป็นยังไงโอ้โหต้องแบบคุณใบนี่เขาแบบต้องต้องเหนือ ได้ครับผม ไม่ต้องซื้อกาแฟนะคะเดี๋ยวซื้อไปชนกันได้ครับผมเดี๋ยวพี่ แต่เดือนหน้าเนี่ย งานกระโดดเยอะมากนะทุกคนงานแบบว่า แบบเป็นเป็นอยากรีวิวตัวน้องหอมจริงไงป่ะเออต้องถามพี่น้ำก่อนนี่พี่น้ำเขาเขากอดบ่อย เจอกันแท้กอดกันทุกที วันที่หนึ่งเจอกันครับผม ซื้อตามก่อนนะคะ หอมจริงๆซื้อตามเลย สมควรใช้กันนะทุกคนเอาจริงๆนะถ้าแนะนำอ่ะก็คือแนะนำ Dior แล้วก็ Chanel Chanel เนี่ยมันจะมีสองสองตัวก็คือสีดำ Chanel Blue ใช่ไหมแล้วก็สีเทาโคสีเทา แนะนำพี่แนทชอบนั่งตรงพื้นไม่ดี อะไรอ่ะพี่แนทชอบนั่งตรง ตรงพื้นไม่ดี
เอาจับมือดู
เดินทีไรสะดุดตลอด
จับมือจับดูดี
หมายความว่าไงอ่ะ เดี๋ยวมุกไปดมแล้วหอมจริงปะอันนี้กลายเป็นแย่งกันเลยทีนี้ ทีนี้กลายเป็นแย่งหอมเลยทีนี้